เราดูแลกันมาเป็นรุ่นที่3ครับรุ่นแรกเนี่ยมันจะยังไม่สูงแล้วก็ ขนาดของต้นจะเล็กกว่านี้รุ่นที่2ก็ใหญ่ขึ้นมานิดหนึ่งแต่รุ่นที่3นี่ชัดเจนมากคือสูงท่วมหัว
อ่า อ่า
สูงท่วมหัวข้อเสียก็คือว่าเวลาค้ำกล้วยเนี่ยจะต้องใช้บันไดที่สูงมาก
อ่า
เสี่ยงกับคนที่สูงวัยที่จะตกมาแขนหักขาหัก
ใครที่เคยติดตามเรื่องตอนค้ำกล้วยนะครับก็
ครับ ครับตอนค้ำกล้วยจะสูงนี่คือข้อเสียแต่ข้อดีก็คือว่า
ดูไปแล้ว
กล้วยหอมทองที่เราดูแลด้วยการฝังถัง กลืนโลกเนี่ยคือถังกลืนโลกที่เราฝังเอาไว้8 เดือน9 เดือนแล้วครับน่าจะถึงปีแล้วล่ะครับ
อืม
อินทรีย์วัตถุหรือว่า ของที่หมักแล้วนี่มาอยู่ในถังกลืนโลกหนึ่งในการใส่ในถังกลืนโลกคือถั่วหมัก ที่เราใส่ที่หลังสุดนะครับมันจะเละๆ หรือทางคนกินเจกินมังเนี่ยเขาเรียกว่า กะปิเจก็ได้กลิ่นคล้ายๆกัน
อ่า
กะปิเจนะครับ
ก็ เป็นการหมัก
หมัก
เอาถั่วเหลืองมาหมักเพื่อจะทำไอ้อะไรนะ
ทำ มิโซะ
มิโซ
ทำมิโซะเสร็จแล้วกากจากเหลือการทำมามิโซะนะแล้วก็เอาเศษตรงนี้มาใส่ที่ถังกลืนโลก
ะโชยุเนี่ยนะ ที่ป้าปุ๊เคยทำ มันก็จะเป็นกากเหลือจากการได้น้ำไปแล้ว
ครับ
ก็เอาตัวนี้มาเทใส่ในหลุมกลืนในถังกลืนโลกนี่เนาะ
ครับก่อนที่จะใส่ถั่วหมักตัวนี้ก็ได้ใส่พวกขยะหมักมาก่อนแล้ว
อ่า
ใส่ขยะหมักมาก่อน นี่ก็อีกหนึ่งปัจจัยที่ทำให้ต้นกล้วยหอมทองของเราเนี่ย ใหญ่สูง เครือที่เคยได้เมื่อรุ่น1รุ่น2เนี่ยแค่5หวี6หวี
อ่า
แต่รุ่นที่3เนี่ยได้ถึง8หวีและใหญ่สม่ำเสมอทุกๆเครือจำนวน
อืม อืม
หวีต่อลูกก็20กว่าลูกต่อ1หวี
อ่า
อันนี้คือผลที่เห็นชัดเจนจากการดูแลกล้วยหอมทองเรา
อ่า
จากการฝังถังกลืนโลกแล้วก็ดูแล ในการให้น้ำให้ปุ๋ยประกอบทางอื่นด้วยนะครับวันนี้ ทีมงานจะพาผู้ชมมาดูในการเอากล้วยลงครับเพราะว่ามันได้ระยะได้เวลา
วันนี้ก็คือกล้วยมันแก่แล้ว
ครับกล้วยมันได้ระยะที่จะต้องเอาลงแล้วว่ามันขนาดที่จะพอบ่มพออะไรแล้ว
อ่า
ขั้นตอนต่อไปเอากล้วยลงเสร็จแล้วก็จะบอกวิธีท่านผู้ชมทางบ้านให้รู้จักการบ่มกล้วยโดยการบ่มแบบธรรมชาติไม่ใช่สารเคมีไม่ใช่สารเร่งอย่างอื่น
อ่า
ครับผม
จับไว้มันจับไว้จับไว้
จับเอาไว้ลูกจับเครือไว้เนาะ
จับไว้แล้วก็ จับเกลือไว้เอา
จับเครือไว้เดี๋ยวลุงจะ
เบี่ยงเกียร์ก็ได้ให้ต้นมันล้มลงไป
เดี๋ยวลุงจะตัดไอ
เอาตัวนี้จะหนักลงเลยเด้อ
ลุงจะตัดคอเครือมันเอามือลดลงหน่อยนิดนึง มืออยู่ตรงไหนครับ
นี่นะ
<laughs> เอาจับนะ
อุ้มไปเด้อเจ้า ลุงไม่ลุงแต่มันไม่คม
ใช่มันหนีบ
ใจเย็นใจเย็น โอ้หมดแดงด้วย หมดแดงด้วย ได้แล้วครับเอาไปที่บันไดลุก
อะไรเลยครับอ๋อนี่โอ้โห
โอ้ย ครับมดแดงครับสำคัญคือมดแดง
กล้วยหอมทองนะครับเนี่ย วาง นี่คือ
ครับ
กล้วยหอมทอง
ครับ
กี่หวี
หก หก
ฮะ
6 หวีนะ
หกเหรอ แต่หวีมันขนาดใหญ่มากเนาะ
หวีใหญ่มากหวีหนึ่งก็ประมาณสัก
เอานับดูหวีข้างล่างสุดว่ากี่หวีหนึ่งมีกี่ลูก
20 ลูกไหม เนี่ยนี่แค่นี้ก็รู้แล้วเนี่ย
สองสาม
1 2 3 4 5 6 7 8 9
ข้าว28
ประมาณ สัก20 ลูกนะต่อหวีประมาณนะ
ยกขึ้น
โอเค
โอ้ย
เอาวางไว้นั่นก่อน
จุกตับ
นี่ครับ
จับตับ
อะไร
เซเว่นเขาขายลูกเท่าไหร่รู้ไหมราคาเซเว่น
8 บาท
ลูกละ 8 บาทนะ
8 บาท 9 บาท
ที่เหลืองๆที่ใส่ซองพลาสติก
ถุงเดียวใช่ค่ะ
ต่อลูกนี่นะ
ใช่ค่ะ
งัดลงเลย
ขนาดนี้ป่ะหรือเล็กกว่านี้
เล็กค่ะแล้วแต่ไซส์มัน
ถ้ามาตรฐานมันก็คือประมาณเท่าไหร่ ที่ ซื้อกินประจำเนี่ย
หนูซื้อเป็นคู่ค่ะสองลูก14
10
บาท
โอ้โหแสดงว่านี่เขาชอบกินแบบครู่นะฮะ2 ลูกพอดี อ๋อ2 ลูกมันจะได้ราคาลดลง
ใช่
ราคามันจะเป็นเนี่ยนั่นลงเนาะ นี่ฮะ
โอ้จะสุกแล้วนี่ครับเหลืองแล้ว
อ้าว
ไม่ใส่
มันแตกแล้วเบะแล้วนี่ฮะ
เดี๋ยวครับเดี๋ยว
แล้วเดี๋ยวรอดูออกมาก่อนว่า จะเป็นยังไง มาตัดให้สองสาวชิมคนละครึ่งอ่ะ
ที่เจอกว่าอีกแล้วเอาสิเอาฟังนี่
เอาวางก่อนก็ได้ไหนลองชิมโอ้จะกินทั้งเปลือกเลยเหรอ อะไรครับนี่ ว่าถือว่าเป็นค่าแรงในการช่วยรับ เป็นไงรสชาติ
อร่อย
อร่อยมันหวานแบบไหนหวานมีเหมือนเรากินตลาดจะเป็นไง
ยังไม่หวานหรอมั้ง
ตลาดมันจืดค่ะ
เปรียบเทียบ มันจะจืดนะอ๋อนี่ถือว่
เอานาง
โอ้ย
าเป็นปากอาชีพนะครับที่กิน <laughs> กล้วยมาแล้ว จากเซเว่นในเมืองมาแล้วเนี่ยนี่เป็นไงบ้างจากประสบการณ์การกินการลองชิมดู
มันหอม มันหอม
มันหอม <laughs> นี่ครับสดจากต้นเลยนะครับนี่
เดี๋ยวนางเดี๋ยว
อ๋อขอบคุณ
นี่นะฮะ หวานมากไหม
ยังไม่เท่าไหร่ค่ะ
ยังไม่เท่าไหร่
ยังไม่งอมครับ
มันยังไม่งอมมันยังไม่ลืมต้นนะมันถึงว่าเก็บสดๆแต่ถือว่าหวานไหม
หวานค่ะ
หวานนะ แล้วก็นุ่ม นุ่มไหม
นมค่ะ
อ่าฮะ
ทำการบ่มก่อนแล้วอันนี้ค่อยแต่งทีหลัง
อ่า อ่า
อ้าวการบ่มอันนี้ มันมี ส่วนประกอบอยู่อันนี้คือเอายกไป
นี่คือ
วางลง อันนี้ลองอธิบายดูใบอะไร
อันนี้อะไรใบอะไร
ช้ำชา
ใบฉำฉาเนาะ
ครับ
ใบฉำฉาหรือใบก้ามปูนี่เนาะ
ครับ
ลุงเอาอีกนิด
พอก่อนลูกเพราะเราใส่ข้างบนได้
นี่เขา
อ๋อ
เอาหนีบเลยลูกหนีบ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวจ่อได้เราจะได้ถาม
เอากล้วยใส่เลยลูก
นี่ก็กล้วย
เอาใส่แล้ว
วิธีใส่กล้วยใส่ความลง
นะครับ
คว่ำใช่ไหมคะ
นั่นแหละ ให้มันอยู่ในลักษณะเหมือนเต่าเหมือนเต่าเดิน
นี่ครับ
อีกหวีหนึ่งครับ หวีไหนก็ได้ลูก
ห้ามทับกันเนาะ
ครับให้อยู่
ให้เรียงเป็นในนี้ก็คือเราก็ใช้
น่าจะได้3หวีเนาะ
นี่
แต่ก่อนที่จะใช้
สองหวีเตรียมไปเลยนะ
เต็มแล้วใช่ไหมครับถามว่าทับกันได้ไหมได้ครับแต่
ถ้าก็ใช้สามหวีก็คือทับกัน ได้นะ
เอาอันนี้ลองก่อน
ได้แค่สอง
ได้แค่2ใช่ไหม
พอแล้ว
ได้แค่2ก็พอ
เราสองมีทั้งหมดกี่หวีมีกี่ลัง
2มีพออยู่พออยู่
โอ้โห นี่นะฮะ
อันนี้ทับหน้า เสร็จแล้วปิดฝากอง
คลุมหน้า แค่นี้นะครับ
ครับอันนี้คือ
การบ่มโดยธรรมชาติโดยใช้อะไรนะ
ใบชำชา
ใบฉำฉาใบฉำฉาหรือใบก้ามปูบ้านเรานะครับ
ปิดกล่องคัดให้ดีสวยๆแล้วเอานี้ห่ออีกทีหนึ่ง
ดู ทุกขั้นตอนเลยเนาะ ใช้ลังกระดาษนี่นะครับใช้อย่างอื่นได้ไหม
ได้ครับพวกถังพลาสติกก็ได้ครับ
หรือว่าโอ่งมังกรเหมือนรองก็ได้นะ
โอ่งมังกร ถูกต้องครับโอ่งมังกรก็ได้ครับเหมือนเราทำนั่น
โอ่งมังกรแต่ว่าโอ่งมังกรเนี่ยอาจจะใส่ทับๆกันหน่อยใช้
ใส่ ห่อ
โอ้โห
อันนี้คือการบ่มแบบธรรมชาติแล้วก็
หลักการมันก็คือหนึ่งให้ ใบนี้เนาะ หลักการทางวิทยาทางนั้นนะคือให้ใบตัวนี้มันค่อยๆคายน้ำมันก็จะ
คายสารไนโตรเจนนะครับ
คายน้ำคายสารไนโตรเจนมันก็จะเกิดความร้อน
เพราะ คายน้ำ มันจะเกิดความร้อนไม่มี
แล้วเราก็อบ
ปฏิกิริยาในการทำให้กล้วยเนี่ย ที่เราใส่ในที่ ห่อมิดชิดเนี่ยทำให้เกิดอุณหภูมิร้อนขึ้นมาทำให้กล้วยเนี่ยสุก ในการบ่มลักษณะนี้ตามภูมิปัญญาชาวบ้านและเคยบ่มมาแล้วหลายรุ่นหลายรอบเนี่ย กำหนดเวลาได้เลยว่าอีก4วันเนี่ยเปิดมาทานได้เลย
จะเหลืองดังที่
4 วันแต่ถ้าบ่ม วิธีอื่น จะ5หรือ6 7วันแต่วิธีนี้ได้ผลมากคือ4วันในสุกเลย และสุกแบบธรรมชาติสุกแบบมีรสชาติหวานมัดเลยลูกมัดเลยมัดไขว้กันเหมือนเรามัดกล่อง
เนี่ยย กให้
มัดให้จับได้มัดให้ถือได้ด้วย
ลึกไปละที
เชือกเรามีเยอะเชือกเรามีเยอะดึงเลย นี่
นะครับนี่
ไขว้ตรงนี้
หวีหนึ่งก็ประมาณสัก
นี่
ตีแล้วประมาณสัก20เนาะค่าเฉลี่ย
ครับได้ครับ20ลูกเอาสอดไปสอดไป
9 18 19 20นี่แหละ
สอดไป
ถ้าเป็น เซเว่น
มัด
ลูกเท่าไหร่นะ
มัด มัดให้ตึงมัดให้ตึง
ลูกเดียว 9 บาท
9 บาทนะ
เดี๋ยวนะตัดก่อนเอามัดให้ดี
ทีนี้ 9คูณ 20เป็นเท่าไหร่นี่
ครับ
ถ้าเรานั่นดีๆนี่ตามราคามาตรฐานเซเว่นเขาก็แล้วกัน CP เขาเนี่ย ฮะเลขคณิตคิดในใจคิดออกว่า9ต้นหมดกัดจนคิดไม่ออกนะ9คูณ20อ่ะ
โอเคนี่แล้วนะ
ฮะตีราคาประเมินต่อหวี
180นะ
ก็ประมาณ180
อ้าวอีกกล่องหนึ่งอ้าวจัด
หวีก็เรียกกลมๆสัก 150นะ
จัดอีกลูก
150ทั้งหมดก็ประมาณสัก7หวี6หวีเนาะ
นี่คือใบช้ำชา
ก็
ใส่นั่น 2
จะปลูกไว้กินเองก็ทุน
6 6หวี ปริมาณหวีไม่มากก็จริงแต่ว่าปริมาณหวีไม่มากก็จริงแต่ว่าลูกแต่ละหวีเนี่ยสม่ำเสมอและใหญ่
ลูกโต โต
ใหญ่กว่ารุ่น1รุ่น2นี่รุ่นที่3
รุ่นนี้ก็ประมาณสักโอ้ ถ้
เอาเล็กได้ไหมคะเอา
ได้
าเปรียบเทียบตอนเซเว่นเนี่ย
ไม่จะใส่
ลูกประมาณขนาดไหน รุ่นไหนเว้ย
เท่
เนี่ยต้องเอาอันใหญ่ลูกเพราะว่ากล่องที่
นี่
านี้ค่ะ
เหลือมัน
นี่ประมาณนี้นะ
เซเว่นเท่านี้เลยค่ะ
เซเว่นประมาณขนาดนี้นะครับที่ลูกน้อยของสิ้นสุดของอันนี้
นางต้องใส่อันนี้ต้องหามุมใส่เพราะว่ากล่องที่เหลือมันเล็ก
นี่ก็จะเป็นสอง
หามุมใส่ขยับ
เมื่อกี้เราไม่ใส่อันใหญ่ให้มัน
ใช่ใช่ปั๊มได้ ปั๊มมาเลยได้
ได้อยู่
ได้อยู่
แค่นี้มันก็สุกแล้ว
ซ้อนกันนิดหน่อยก็ ให้มันแข็งก็พัน
อันนี้ถือว่า มันแก่ ได้ที่มากๆเลยอ้าวใส่พยายามสลับกันลูกหางไปโน่นหัวมันนี่
สามรุ่น
3 รุ่น2 ปีครับ
รุ่นที่ 2 ปี
ประมาณ2 ปี
ด้วยนี่ก็ประมาณสัก10 เดือนเนาะ
8 เดือนครับ
8 เดือนนะ
8 เดือน
8 เดือนก็ได้
ได้ตัด
ผลผลิต
ครับ
มีกล้วย3 เดือนด้วย มันมีกล้วย3 เดือนด้วย
เหรอ
มีค่ะแต่มันไม่อร่อยมันแข็ง
อ๋อมีกล้วยแบบ
เชือกอยู่ตรงนู้นใช่ไหม
นี่ อันนี้ถือว่าเป็น ผู้ มาตรฐานของความรู้เรื่อง แบบ3 เดือนก็มีนะครับเนี่ยนักศึกษายีนบอกไว้ว่า
หนูเห็นยายหนูเอามาปลูก
แต่รส นะ
หนูเห็นยายเอามาปลูกมันไม่อร่อย
อ๋อแต่ว่ามันไม่อร่อยนะครับ
มันแข็งค่ะ
อย่างนี้ถือว่าโอเคนะ
ครับ
อย่างที่เราทำกันเนี่ย
ไอ้ว่าควงก่อนเอา
พันนี้นะครับ
แม่เอาห่อขึ้น
ให้ นักศึกษาก็ได้ชิมกันคนละลูกคนละครึ่งลูกไปแล้ว เดี๋ยวช่วง ออกเอาออกจาก กี่วันนะ
ไอ้ว่าไม่ห่อเอาพลาสติกมา
อีก4 วันครับ
4 วัน
ห่อ
จันทร์อังคารพุธศุกร์วันศุกร์
ลูกมันห่อไม่ได้มัน
วันศุกร์เราจะมาดู
พลาสติกเรามันเล็ก
อีกทีว่า
ก็มีอีกวิธีหนึ่งจุเดินไปเอาพลาสติกทีู่โรงครัว
มาด การ
มาปาดมาเฉือนแล้วก็ห่อใหม่
บ่มอย่างเงี้ย 4วันตามไปที่บอกไว้หรือเปล่า